เรื่องไขมันหน้าท้องเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า วิทยาศาสตร์มีวิธีจัดการกับไขมันตัวร้ายนี้ยังไง โดยที่ไม่ต้องทรมานจากการอดอาหารเลย เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมไขมันบางส่วนของร่างกายเนี่ยมันถึงได้ลดยากเย็นนัก แล้วทำไมหมอถึงบอกว่ามันอันตรายกว่าไขมันส่วนอื่น ความจริงก็คือ ไขมันในร่างกายเรามันไม่เหมือนกันครับ และการเข้าใจความแตกต่างนี่แหละ คือกุญแจดอกแรกเลยที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักตัวร้ายที่เรียกว่าไขมันหน้าท้องกันก่อน จากนั้นมาเปรียบเทียบกันชัดๆ เลย ระหว่างวิธีลดน้ำหนักแบบเดิมๆ กับการทำ fasting แล้วไปไขความลับกันครับว่า ร่างกายเราปลดล็อกไขมันออกมาใช้ได้ยังไง ต่อด้วยการค้นพบพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในการอดอาหาร และสุดท้ายเราจะมาดูวิธีเริ่มต้นแบบง่ายๆ ที่ใครๆ ก็ทำตามได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย เรามาทำความรู้จักกับศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรากันก่อนดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วมันคือไขมันแบบไหนกันแน่ ลองดูภาพนี้นะครับ ไขมันที่เราหยิบขึ้นมาได้ตามแขนตามขาเนี่ยเขาเรียกว่าไขมันใต้ผิวหนัง หรือ subcutaneous fat ซึ่งก็คือภาพทางขวา แต่ตัวที่น่ากลัวจริง ๆ คือเจ้าภาพซ้ายนี่แหละครับ มันคือไขมันในช่องท้อง หรือ visceral fat ที่เรามองไม่เห็น มันจะไปเกาะอยู่รอบๆ อวัยวะสำคัญอย่างตับ ไต ลำไส้ของเรา และเจ้าตัวนี้แหละครับ คือตัวการที่สร้างการอักเสบไปทั่วทั้งร่างกายเลย ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น มันยังร้ายไปกว่านั้นอีก ลองนึกภาพตามนะคะว่าไขมันพวกนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในช่องท้องเฉยๆ แต่ดันแทรกซึมเข้าไปอยู่ในอวัยวะที่ไม่ควรจะมีไขมันเลย อย่างเช่นในตับ ในตับอ่อน หรือแม้แต่ในหลอดเลือดหัวใจของเราเอง ทางการแพทย์เรียกไขมันแบบนี้ว่า ectopic fat ครับ มันก็เหมือนกับการมีผู้บุกรุกแปลกปลอมที่คอยสร้างปัญหาให้อวัยวะสำคัญของเราอยู่ตลอดเวลานั่นเอง คือไขมันพวกนี้มันไม่ใช่แค่ก้อนไขมันเฉยๆนะครับ แต่มันทำตัวเหมือนเป็นโรงงานผลิตสารพิษขนาดย่อมๆเลย มันจะคอยปล่อยสารอักเสบออกมาตลอดเวลาทำให้หลอดเลือดของเราเกิดการอุดตัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำให้ร่างกายของเราเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นของโรคร้ายแรงเรื้อรังต่างๆ มากมายเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะกำจัดเจ้าไขมันพวกนี้ได้ยังไงล่ะ หลายคนก็คงคิดว่าก็แค่กินให้น้อยลงหรือนับแคลอรี่ก็พอมั้ง แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทำไมวิธีนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด และทำไมการอดเป็นช่วงๆ หรือที่เรียกว่า fasting ถึงให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โอ้โห ตารางนี้สำคัญมากเลยนะครับ ต้องตั้งใจดูเลย เวลาที่เราแค่ลดแคลอรี่นะครับ ร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดทันที มันจะคิดว่าเรากำลังจะอดตาย มันเลยลดการเผาผลาญลง แถมยังดึงเอากล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานอีกต่างหาก แต่พอเราทำ fasting หรือการอดเป็นช่วงๆเนี่ย ร่างกายกลับฉลาดกว่านั้นครับ มันจะสับสวิตช์ไปใช้ไขมันสะสมเป็นพลังงานหลักแทน โดยที่ยังพยายามรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ให้ได้มากที่สุด นี่แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญมากๆ เอ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ ทำไมการไม่กินเป็นช่วงๆ ถึงได้ผลดีกว่าการกินน้อยๆ ตลอดเวลา เรามาไขความลับทางชีววิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ คำตอบง่ายนิดเดียวเลยครับ มันอยู่ที่ฮอร์โมนตัวนี้ อินซูลิน นึกภาพตามนะคะว่าอินซูลินเนี่ยก็เหมือนกับยามเฝ้าประตูห้องเก็บไขมันของเรา ทุกครั้งที่เรากินอาหารเข้าไป อินซูลินจะพุ่งสูงขึ้น แล้วก็ล็อกประตูห้องเก็บไขมันไว้แน่นเลย แต่พอเราอดอาหารหรือทำ fasting ระดับอินซูลินจะค่อยๆ ลดลงลดลง มันก็เหมือนกับว่ายามคนนั้น เอากุญแจมาไขประตูออก แล้วเปิดทางให้ร่างกายเขาไปขนเอาไขมันที่เก็บตุนไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานได้นั่นเองครับ แล้วร่างกายเราใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเริ่มเผาไขมัน มาดูไทม์ไลน์นี้กันครับ ในช่วง สิบสอง ชั่วโมงแรกหลังจากมื้อสุดท้ายเนี่ย ร่างกายจะยังคงใช้พลังงานง่ายๆ จากน้ำตาลที่สะสมไว้ก่อน แต่พอผ่านชั่วโมงที่ สิบสอง ไปแล้วนี่แหละครับ คือช่วงเวลาทอง เมื่อน้ำตาลหมด อินซูลินลดต่ำลง ร่างกายก็จะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วค่ะ นอกจากต้องเริ่มเข้าไปดึงเอาไขมันตัวร้ายในช่องท้อง ออกมาใช้เป็นพลังงานหลักแทน แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ การอดอาหารไม่ได้ช่วยแค่เผาผลาญไขมัน แต่มันยังปลุกพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเราให้ตื่นขึ้นมาด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง พลังพิเศษอย่างแรกเลยก็คือคีโตนครับ เมื่อร่างกายเริ่มเผาผลาญไขมันเป็นพลังงาน มันจะสร้างสารที่เรียกว่าคีโตนขึ้นมา ถ้าเปรียบน้ำตาลเป็นน้ำมันเบนซินธรรมดาธรรมดา เจ้าคีโตนเนี่ยก็เหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเจ็ตเลยครับ มันเป็นพลังงานเกรดพรีเมียมที่สะอาด และให้พลังงานสูงกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสมองของเรา แล้วไอ้เจ้าเชื้อเพลิงพรีเมียมเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง มันช่วยให้สมองเราทำงานได้ดีขึ้นครับ คิดเร็วขึ้น ความจำดีขึ้น ซึ่งถ้ามองย้อนไปในยุคบรรพบุรุษของเรา นี่คือกลไกการเอาตัวรอดเลยนะครับ ก็คือเมื่อเราไม่มีอาหาร สมองก็ต้องทำงานเฉียบคมขึ้น เพื่อที่จะได้มีแรง มีสติปัญญา ออกไปล่าสัตว์ หรือหาอาหารมื้อต่อไปให้ได้นั่นเอง พลังพิเศษที่ สอง ชื่ออาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ เรียกว่า Autophagy หรือแปลตรงๆก็คือการกินตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ จริงๆ แล้วมันเหมือนการ renovate ร่างกายครั้งใหญ่ในระดับเซลล์เลย ร่างกายจะเก็บกวาดเซลล์เก่าๆ ที่เสื่อมสภาพ แล้วนำชิ้นส่วนดีๆ กลับมารีไซเคิลเพื่อสร้างเป็นเซลล์ใหม่ที่สดใสและแข็งแรงกว่าเดิม และผลลัพธ์ที่ได้ล่ะครับ ก็คือจากที่เราเคยรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เพราะโรงไฟฟ้าในเซลล์ของเรามันเก่าและทำงานได้ไม่ดี พอเกิดกระบวนการนี้ขึ้น มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นโรงไฟฟ้าชุดใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม นี่แหละครับคือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า พอทำ fasting แล้วรู้สึกมีพลังงานล้นเหลือ ไม่เพลียระหว่างวันเลย ก็เพราะเซลล์ของเรามันกลับมาฟิตปังอีกครั้งนั่นเอง และมาถึงพลังพิเศษสุดท้ายที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดเลย นั่นก็คือ Stem Cell ครับ ลองนึกภาพว่า Stem Cell เป็นเหมือนทีมช่างสารพัดประโยชน์ของร่างกาย ที่พร้อมจะแปลงร่างไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ เพื่อเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง กล้ามเนื้อ หรือแม้แต่อวัยวะภายใน และช่วงเวลาที่พีคที่สุดเลยนะ คือตอนที่เรากลับมากินหลังจากอดไปแล้วนี่แหละครับ ร่างกายจะปล่อยทีมช่าง Stem Cell นี่ออกมามหาศาล เพื่อซ่อมแซมทุกอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ ซ่อมแซมหลอดเลือดให้เรียบเนียน แถมยังกระตุ้น growth hormone เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย มันเหมือนกับการ reboot ร่างกายครั้งใหญ่เลยล่ะครับ โอ้โห ฟังดูดีขนาดนี้ แล้วถ้าอยากจะเริ่มล่ะ ต้องทำยังไง จะยากไหม ไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ เรามาดูวิธีเริ่มต้นแบบง่าย ๆ กัน รูปแบบที่นิยมกันก็จะมีตามนี้เลยครับสำหรับมือใหม่นะ ลองเริ่มง่ายๆที่การอด สิบสอง ชั่วโมง หรือ สิบสอง สิบสอง ก็คือกินมื้อสุดท้ายตอน สอง ทุ่ม แล้วก็ไปกินมื้อเช้าอีกทีตอน แปด โมงเช้า แค่นี้เองครับ พอเริ่มชินแล้วอาจจะลองขยับเป็นแบบ สิบแปด ต่อ หก ก็คือรวบมื้ออาหารให้อยู่ในช่วง หก ชั่วโมง แล้วอด สิบแปด ชั่วโมง วิธีนี้จะเห็นผลเรื่องการลดไขมันหน้าท้องได้ชัดเจนขึ้นครับ ส่วนการอดนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย แนะนำว่าควรทำเพื่อเป้าหมายเฉพาะทาง และควรมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วสำหรับคุณผู้หญิงล่ะครับ สามารถทำเหมือนกันได้เลยไหม นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะระบบฮอร์โมนและร่างกายของผู้หญิงมีความละเอียดอ่อนกว่า และเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษจริง ๆ คำตอบก็คือ ส่วนใหญ่ทำได้ครับ แต่มีเคล็ดลับนิดหน่อย คือในช่วงที่อดอาหาร ให้เน้นการออกกำลังกายแบบ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ จะดีกว่าการไปวิ่ง cardio หนักๆ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ แต่มีข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่ วิธีนี้ไม่เหมาะสมและไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ และนี่คือข้อความที่สำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำเลยนะครับ Medical supervision is critical here หรือแปลได้ว่าการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะถ้าคิดจะอดอาหารนานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเราเองนะครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันเล่น ๆ ครับ ธรรมชาติได้ออกแบบให้ร่างกายของเรามี สอง โหมด คือโหมดกินและโหมดอด เพื่อให้เราอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ แต่ในโลกยุคใหม่ที่เรามีอาหารให้กินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในโหมดกินตลอดเวลา จนลืมไปแล้วว่าร่างกายของเราก็ต้องการช่วงเวลาแห่งการอด เพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองบ้าง จริงไหมครับ